สวัสดีพี่นิดนะคะสวัสดีทักทายกันจ้าขอบคุณมากๆเลยจ้า เพื่อนๆมากิน คุณดวงใจก็สวัสดีทักทายครูเฉลานะคะ สวัสดีจ้า <laughs> คุณนิตยากะ ฮิวฮิว <laughs> อีก <laughs> คุณย่าหนึ่งก็สวัสดี
ตั้งยังไงวะ
โอ้ยแม่ล้อมดาวอ่านไม่ทันเนาะ
ตั้ง
แม่อำไพสวัสดีย่าหนึ่งนะ กี่โมงคุณบ่าว
ดูที่
น้อย
นู่นบิ๊กซี
คุณบ่าวน้อยกี่โมง
บิ๊กซีก็
คุณหนุ่มน้อยนะคะคุณย่าหนึ่งมา ครูเฉลาคุณรจนีก็สวัสดีคุณเลืองยศนะคะ สวัสดีค่ะคุณเลืองยศนะคะคุณรจนีนะคะ คุณสะอาดก็สวัสดีค่ะคุณดวงใจใจกล้านะคะ ทักทายเป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนรอบห้องค่ะนะคะคุณไพจิตรนะคะคุณย่าหนึ่งก็ดีใจค่ะเพื่อนจะมีผู้ชายเข้าบ้าน <laughs> ฮ่ามาแล้วน้องเล็กของเรามาแล้ว คุณน้องรัตดาก็หลับตา <laughs> ตรงปกไหมคะคุณดวงใจ เดี๋ยววันที่มาหาแม่ล้อมดาวถึงจะ ฟันธงกันนะคะเพื่อนๆทักทายกันจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้าคุณน้องรัตดามั่นยืน คุณดวงใจก็สวยกว่าในโทรศัพท์อีกค่ะน้องรัตดาสวยกว่าในโทรศัพท์ แม่นิดเขาเก่งนะคะน้องรัตดา น้องรัตดาก็ <laughs> เพียงนี้ใครจะไปขอ ใครจะไปขอนแก่นเที่ยงนี้ใครจะไปขอนแก่นมาขึ้นฮอ
ชัดอยู่ตรงกลาง ยี่ห้ออะไร
45 นาทีนะคะเพื่อนๆรัตดา คุณนิตยาสวยกว่าในโทรศัพท์อีก
S
ถ้าเราเจอคนสวยๆนี่ แหนมนั่นแหละ <laughs> หลับตาห่อแหนมอยู่นั่นแหละ น้องรัตดาบอกว่าพี่นิดหลับตาห่อแหนมอยู่นะคะคุณรจนีก็สวัสดีคุณครูเฉลาเช่นกันนะคะ คุณดวงใจก็ สวัสดีคุณรจนีใจนะคะสวัสดีค่ะคุณดวงใจ ทักทายคุณรจนีนะคะ
เนี่ย
สวัสดีพี่ยุ้ยครับคุณดวงใจก็คาแตะ
ทำ
ออกร้องออกลำ <laughs> เลยบ่ สวยนานนะคะคุณนิตยาของเรา คุณดวงใจก็สวัสดีคุณนิตยาก็สวัสดีคุณดวงใจนะคะคุณเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าชวนกับคุณอำไพไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร คุณย่าหนึ่งก็จะไปจริงๆเหรอคะสวัสดีจ้าคุณน้องยุ้ยก็สวัสดีคุณ สิริการโชคดีมั่งคั่งนะคะ
เอาเล็บใส่หน้าจอ
สวัสดีค่ะหนุ่มน้อยก็ <coughs> สำลักความสวยนะคะเพื่อนๆ สาลี่ลูกของเราก็จะลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ หวานมากเลยค่ะ มั้ง มา ไม่มาเลยใช่จ้ะคุณ ปากหวานก็สวัสดีครับสวัสดีจ้า ดีคุณอัมภัยนะคะคุณปากหวานก็คุณอัมภัยภูแสงสวัสดีพี่อัมภัยจ้า คุณสงัด ก็ดีใจมากๆเลยอย่างคุณน้องสิริพักษ์คนนี้ก็ เราก็รู้จักกันมานานแค่เห็นว่ามาเราก็ดีใจแล้ว คนสวนใจดีก็กำลังรับชมนะคะ ยังไม่แก่ค่ะโอ้จ้าจ้าจ้า แต่รู้สึกว่ามันจะนิ่มๆแล้วนะคอมเมนต์ <laughs> ได้บนบอก <laughs> ย่าหนึ่งก็สวัสดีคุณอำไพ คุณน้องรัตดาก็สวัสดีคุณย่าหนึ่งคนสวย คุณดวงใจก็สวัสดีคุณของเราก็เพิ่งจะผ่านไป อาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถไปเป็นแรงสนับสนุนลูก คุณนิหนุ่มคุณนิตยาก็ทักทายคุณหนุ่มน้อยนะคะสวัสดีค่ะน้องยุ้ย สวัสดีค่ะพี่คุณเลืองยศนะคะสวัสดีค่ะคุณน้องขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามา ห่อแหนมอยู่นะคะ คุณดวงใจก็สวัสดีน้องรัตดานะคะ สวัสดีทักทายกันจ้าหลานสมชื่อเลยเนาะ <coughs> คุณยายสำลัก <laughs> คุณยายสำลักนะห่อแหนมอยู่นะคะ คุณดวงใจก็สวัสดีน้องรัตดานะคะ สวัสดีทักทายกันจ้าน้องรัตดาว่าไงพี่นิด <laughs> ว่าไงพี่นิดน้องรัตดาถามว่าไง คุณสะอาดก็สวัสดีไม่สวยก็ถ้าหัวเราะสวยก็ ดีหมดนะคะดีหมดค่ะ น้องรัตดาก็สวัสดีคุณสะอาดนะคะสวัสดีคุณสะอาดสวัสดีค่ะน้องสาว น้องรัตดาก็หาทางเข้าอยู่ <laughs> หาทางเข้าอยู่ขอบคุณมากๆเลยจ้าคุณน้องรัตดาก็คุณอาสวยมากสวยที่สุดในโลก <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีครับพี่รัตดา
19เองเหรอปู่
เคส
ปากหวานก็สวัสดีคุณนิตยาจันทแสงนะคะคุณอาคุณรัตดาก็สวัสดีค่ะคุณ
หลายเคสเพราะไม่ ดู
แม่ล้อมดาวก็อ่านไม่ทันก็ต้องขอโทษด้วยคุณน้อยก็
ใส่
ตอบกลับน้องรัตดานะคะหนุ่มน้อยสายลำว่าไป <laughs> ย่านหนึ่งแสงเวลานะคะ
เครื่อง ที่ ที่บอกแล้ว ร้อน
ขึ้นไม่เป็นเวลา คุณสงัดก็ครับนะคะขอบคุณมากๆทุกกำลังใจจ้าแม่ล้อมดาวก็จะไปจริงๆแล้วนะคะ
โทษ
ทะเลของพี่รัตดาแล้วนะโอ้โหไปดูทะเลมาแล้วนะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
คุณย่าหนึ่งกับเพื่อนบอกคุณสงัดมากินข้าวสวัสดีจ้าคุณน้องยุ้ยก็สวัสดีคุณ
มอง
สิริการโชคดีมั่งคั่งนะคะ
เอาใส่หน้าจอ
สวัสดีค่ะหนุ่มน้อยก็ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะลูก
1,200ถ้าเป็นมือสองก็ยังพอได้
มีสุขภาพแข็งแรงเด้อมีสุขภาพแข็งแรง
นี่คือมือใหม่ ของใหม่
คุณรจนี น้องรัตดายินดีกับคุณรจนีนะคะ ทักทายเป็นแรงสนับ ยินดีกับบัณฑิตใหม่นะคะน้องรัตดามั่นยืนขอ สวัสดีคุณเรืองยศ ทักทายคุณเรืองยศนะคะคุณรจนีก็สวัสดีคุณนิตยาจ้า ทักทาย คุณดวงใจกำลังรับชมนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณดวงใจทาน สาลี่นะคะคุณดวงใจเพื่อนไป
ออกไปเลย
แม่ล้อมดาวก็ไปประจำอยู่แล้ว <coughs> เมื่อคืนลูกบ่าวบอยก็ขึ้นไปดาวอ่านผิด
ภาพ กล่องเหมือนกันเลย
ตกไปนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้าแม่ล้อมดาวก็เหลือกี่นาทีเนาะ
ตัวที่ชาร์จมันเหมือน
<laughs> คุณน้องยุ้ย
แต่ ในกล่องแกะกล่องดูครบทุกอย่างแต่มันเป็น
คุณสงัดก็สวัสดีน้องยุ้ยนะคะครับผมสวัสดี คุณน้องรัตดาก็ทุกท่านที่เราเคยอยู่เคย ขึ้นไลฟ์แล้วมาหาซึ่งกันและกันเนาะ เราจะคิดถึงกันและเป็นห่วงซึ่งกันและกันสวัสดีน้องรัตดาจ้า
ก็
น้องยุ้ยก็สวัสดีน้องรัตดามั่นยืนเช่นกันจ้าทักทายนะคะ ทักทายเพื่อนๆนั่งไลฟ์อยู่ยังหลับเลยแม่นิด <laughs> น้องรัตดาบอกนะคะไม่ใช่แม่ล้อมดาว เพื่อนๆทุกท่านทุกคนแม่ล้อมดาวก็ ต้องขอบคุณนะคะคุณไพจิตรมาริวันก็ <coughs> สวัสดีทุกคนนะก็ <coughs> สวัสดีคุณเพนนะคะ <coughs> แม่ล้อมดาวอ่านไม่ออกเด้อน้องระดาไม่ได้เรียกน้องระดาคุณเพนใช่ ยินดีกับบัณฑิตใหม่นะคะน้องรัตดามั่นยืนของใหม่ <laughs> น้องรัตดามั่นยืนนะพี่ดวงใจ ชมพี่แวะเข้ามานะคะคุณลุงกับป้าทำ สวนปาล์มกำลังรับชมจ้า ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะก็เอื้นผมแน่คุณย่าเอื้นบ่าวบอยด้วยเด้อคุณไพจิตรมลิวันก็สวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากๆค่ะคุณทะเลของพี่รัตดาแล้วนะโอ้โหไปดูทะเลมาแล้วนะ คุณย่าหนึ่งกับเพื่อนบอกคุณสง